บ้านตาหยวกเสน่ห์ผ้าไหมศรัทธาศาลตาหยวก วิถีชุมชนที่อบอุ่น ยินดีต้อนรับสู่บ้านตาหยวก หมู่ 13 ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด หมู่บ้านเล็กๆ ที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์แห่งผ้าไหม ความศรัทธา และรอยยิ้มจากหัวใจของชาวบ้าน ที่นี่คือแหล่งชุมชนท่องเที่ยวOTOP Nawatwithi ที่ผสมผสานวัฒนธรรม วิถีเกษตร และภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างลงตัว ใครที่ได้มาเยือน รับรองว่าจะได้ทั้งพักผ่อน คลายความกังวล และเต็มอิ่มไปด้วยความสุขแบบบ้านๆ อัตลักษณ์ชุมชน ผ้าไหม และศาลตาหยวก จุดเด่นของบ้านตาหยวกคือ ผ้าไหมที่ทอด้วยมือทุกผืน ลวดลายสวยงาม สีสันอ่อนโยน และสะท้อนวิถีชีวิตของคนที่นี่ได้อย่างลึกซึ้ง อีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญ คือศาลตาหยวก ศาลศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ เชื่อกันว่าท่านคอยปกปักรักษาให้ชุมชนอยู่เย็นเป็นสุขทุกปี จะมีพิธีเซ่นไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและหมู่บ้าน คนในชุมชนเชื่อว่าศาลตาหยวกเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ใครมาขอพรเรื่องงาน เรื่องครอบครัว ส่วนใหญ่ก็สมหวังทั้งนั้น วัฒนธรรมชุมชน บุญฮีต 12 คลอง 14 และบุญโดนตา บ้านตาหยวก ยังคงรักษาวัฒนธรรมอันดีงามไว้ไม่เสื่อมคลาย ทั้งบุญฮีต 12 คลอง 14 ที่จัดขึ้นตลอดปีตามคติธรรมของอีสานแท้ และบุญโดนตา หรือบุญสารละอีสานที่ลูกหลานจะมาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ ทุกงานบุญเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสุขของคนในชุมชน สะท้อนถึงความสามัคคีและศรัทธาที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจของทุกคน สถานที่ท่องเที่ยวเด่นในชุมชน หนึ่งในจุดไฮไลท์ของที่นี่คือ พระใหญ่วัดบ้านตาหยวก องค์พระสีทองอร่ามตั้งตระหง่าน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านและนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังสามารถแวะชมหัตถกรรมผ้าไหมที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ทุกขั้นตอนทำด้วยมือตั้งแต่สาวไหม ย้อมสี ไปจนถึงทอลาย มุมเช็คอินยอดฮิตศาลตาหยวก องค์พระใหญ่ สะพานข้ามลำพลับพลา ไม่ว่าจะมุมไหนก็อบอุ่นด้วยธรรมชาติและรอยยิ้มของคนที่นี่ เหมาะสำหรับมาพักใจ พักสายตา และเก็บภาพความทรงจำดีๆกลับบ้าน โปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ถ้าคุณชอบเรียนรู้วิถีชาวบ้าน บ้านตาหยวก มีกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ให้ลองทำด้วยตัวเอง สาวตาหยวก สัมผัสประสบการณ์การสาวไหมแบบดั้งเดิม ดูวิธีการนำรังไหมมาต้ม และดึงเส้นไหมออกมาอย่างประณีต เส้นไหมที่ได้จะถูกนำไปย้อมสีธรรมชาติ และใช้ทอเป็นผืนผ้าไหมสวยงาม สีสันบนผืนผ้า สนุกกับการย้อมไหมด้วยสีจากธรรมชาติหลากหลายชนิด ที่ให้สีเฉพาะตัวแตกต่างและสวยงาม ทำให้ผ้าไหมสีสวยเฉพาะตัวไม่ซ้ำใคร และยังได้ผลงานกลับไปเป็นของที่ระลึกทำมัดหมี่มัดใจ เรียนรู้ศิลปะการมัดหมี่ผ้าไหมแบบอีสานแท้ ทุกเส้น ทุกลาย ล้วนมีความหมาย และแน่นอนมัดใจผู้มาเยือนได้ทุกคน กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงให้ความสนุก แต่ยังสอนให้เราเห็นคุณค่าของงานฝีมือที่ต้องอาศัยความอดทน ความประณีตและหัวใจของคนทำจริงๆ ของดีบ้านตาหยวก เมื่อมาบ้านตาหยวก อย่าพลาดของดีของเด็ดจากฝีมือของคนในชุมชน สินค้าทุกชิ้นทำด้วยใจและสะท้อนเอกลักษณ์ท้องถิ่นได้อย่างภาคภูมิใจ 1. ทอไหมใยรักผ้าไหมแท้ทอมือด้วยเส้นไหมคุณภาพดีจากรังไหมพื้นบ้าน สีสันอ่อนโยน ลวดลายประณีตเหมาะสำหรับตัดชุดไทย ผ้าพันคอ หรือของฝากสุดพิเศษ สื่อถึงใยรัก และความผูกพันของคนในชุมชน 2. กระเป๋าออมรัก ผลิตจากเศษผ้าไหมที่เหลือจากการทอนำมาตัดเย็บอย่างสร้างสรรค์ เป็นกระเป๋าดีไซน์สวย ทนทาน ใช้ได้ทุกโอกาส ทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของการออมรัก ออมหัวใจ ของคนบ้านตาหยวก 3. อันซอมเสลิงโดง ของหวานพื้นบ้านที่หอม อร่อย และทำจากวัตถุดิบในชุมชน ทั้งข้าวเหนียว กล้วย และกะทิสด ชื่ออันซอมเสลิงโดง แปลว่าข้าวต้มมัดแห่งความผูกพัน เพราะทุกห่อมัดด้วยใจ และเต็มไปด้วยความรักจากคนทำ ทุกผลิตภัณฑ์ไม่เพียงสร้างรายได้ให้ชุมชน แต่ยังเป็นสื่อกลางที่ส่งต่อเรื่องราวของภูมิปัญญา และหัวใจของคนบ้านตาหยวกให้โลกรู้จักบ้านตาหยวก วิถีแห่งศรัทธา และเสน่ห์ผ้าไหม บ้านตาหยวก หมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยศรัทธาในศาลตาหยวก ความงดงามของผ้าไหม และความอบอุ่นของวิถีชีวิตเรียบง่าย หากคุณอยากหาที่พักใจสักแห่ง ที่มีทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และรอยยิ้มของชาวบ้าน บ้านตาหยวก คือคำตอบที่คุณจะหลงรักตั้งแต่ก้าวแรกที่มาเยือน บ้านตาหยวก หมู่ 13 ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าไหมงาม ศรัทธาศาลตาหยวก วิถีอบอุ่นของคนร้อยเอ็ด
ชุมชนตาหยวกยินดีต้อนรับค่ะ